ไม่อยากให้จบการประกวด รู้ไหมว่าเข้า TikTok แล้วพอไปเห็นคลิปของพลังใบอะที่คนชอบเอาเพลงเศร้าๆไปใส่อะไรเงี้ยนี่แอบเศร้ามากเลยนะแบบน้ำตาคลอเลยไอ้เพชรก็น้ำตาคลออะไรเงี้ย วันนี้เก่งมากขอบคุณนะ พลังใบเก่งทุกคนใช่ อู้แต่งงานเหรอหรือยังไง โห 7,900 เยอะมากขอบคุณมากเลย ต้องคิดถึงมากๆแน่ๆเมื่อกี้ก็นั่งคุยกับยายเพชรอยู่นะว่าแบบจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราแยกกันยังไงก็ต้องเจอกันใช่ปะก็เลยคิดว่าเราก็หาเวลาว่างไปเที่ยวแล้วก็ไปทำบล็อกกันอะไรอย่างนี้ อย่าทำตาวิ้งแล้วกัดปากอีกนะคะ <laughs> เอาตรงไหมมันมาเองเพราะว่า ตรงที่ยืนตรงนั้นอะ airtime มันเยอะมากคือถ้าจะให้ยืนยิ้มเฉยๆอะมันก็ ไม่ว้าวมันก็แบบก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลย โอเคตาม feeling กัดปากไปเลยจ้าคิดซะว่าผู้ชายเอ้ยคิดซะว่ากล้องคือผู้ชาย แบบว่ามองฉันสิ จัด meeting พลังใบน่าสนใจนะ น่าสนใจ ทำ YouTube แล้วถ่ายคลิปเที่ยวใช่ไหมคิดอยู่เพราะว่า พวกเรามี plan ว่าจะไป ภูเก็ตนะคะไปวันฉลองรับปริญญา ก็เลยกะว่าอยู่ให้พวกนางอยู่เที่ยวกันด้วยเลยสัก 2-3 วันอะไรเงี้ย นี่ยังไม่รู้เลยนะอันนี้คือแบบ ไม่ได้อวยหรืออะไรแต่สมมุติว่าเข้า10เข้า5เข้า10อะไรเงี้ยแล้วต้องไปขอบคุณสปอนเซอร์ฉันจะไปรับปริญญายังไง hairpiece มันยังไง ก็เดินแล้วแบบจะทำท่านี้รูปผมมาแล้ว hairpiece มัน ไปเกี่ยวกับกำไลข้อมือเห็นใช่ไหมว่าใส่กำไลข้อมือมันก็ไปเกี่ยวกัน นี่ก็เลยแบบ โอ้โหจังหวะนั้นคือ airtime ตรงนั้นมีประมาณ5วิก็เลยโอเคฉันก็จัดการจ้ะกระชากออกเลยจ้ะ ทำ YouTube ปังนะใช่ไหม
แม่หนูไลฟ์ไอจีได้เหรอ
ได้เลย เดี๋ยวน้องใหม่แก้วก็จะไลฟ์ IG นะคะ ไปพูดคุยกับน้อง เพราะเดี๋ยวฉันจะไม่อยู่ละน้องจะเหงาหรือไม่ก็น้องก็แบบดีละ ใหม่แก้วไปภูเก็ตเอ้ยแต่พี่ไม่ได้อยู่ภูเก็ตแล้วนี่หว่า
เอออยู่ย้ายมาอยู่นี่แล้วใช่ไหม
แล้วหนูอยู่ไหนอะ
หนูอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อหนูอยู่กรุงเทพเหรอ
ไม่หนูมีบ้านอยู่กรุงเทพอยู่
อ๋อโอเคดีเลยอุ้ยมงกุฎขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะ
เราจะ
วันนี้สร้างตำนานอีกแล้ว
หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะทุกคน หนูจะมากินบนที่นอนตัง
กินบนเตียงอีกแล้ว ต้องให้ดุทุกวันเลยวันนั้นก็กินไดฟูกุบนเตียงแล้วก็เลอะเตียงไม่ใช่อะไรมันเป็นที่นอนเข้าใจไหมทุกคนมันคือที่นอนมันไม่ควรจะแบบมีอาหารเศษอาหารหรือว่าทรายนี่เป็นคนที่นอนไม่ได้นะถ้าแบบมีทรายบนเตียงหรือแบบเตียงมันไม่เนียนอ่ะเขาเรียกว่านะเตียงไม่เรียบอ่ะคือนอนไม่ได้เลยอ่ะแต่ไหมแก้วคือทำให้ทุกอย่าง
แม่อย่าบอก
อย่าดุไหมแก้ว <laughs> ไม่ได้ดุ
แป๊บนึงนะคะทุกคน ขอกินก่อนสักสองคำหิวมากไม่ยอมกินข้าวเย็นเพราะว่ากลัวพุงออก
เอาตรงไหมวันนี้ลืมไม่ได้ลืมนะแต่คิดว่าไม่มีชุดว่ายน้ำไม่มีรอบชุดว่ายน้ำก็เลยไม่ได้เอารองเท้าเตี้ยไปจนต้องให้แบบ จนต้องบอกพี่เลี้ยงว่าแม่ไม่ได้การแล้วทำยังไงดีทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็เลยต้องยอมให้แม่มาเอา
อืม
เพราะเราคิดว่าเอ้ยมีแค่ชุดราตรี
เธอลืมได้ยังไงเนี่ย
ฉันไม่รู้พี่เลี้ยงมีชุดว่ายน้ำด้วย วันนั้นคุณชาก็กินขนมบนที่นอน อย่าบอกเขาสิ วันนี้คุณชาทำดีมากขอบคุณนะ ตอนแรกอะกดดันมากเลยรู้ปะ คือแบบ จะทำออกมาดีไหมคนจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
มาเม้นใหม่ เดี๋ยวจะอ่านเม้น กินไปด้วย
แล้วพอมันออกมาดีเรารู้สึกแบบ ดีใจอะ
ได้ข่าวว่าวันนี้พี่เลี้ยงร้องไห้นะคะ
หายเหนื่อยเลยอะ
หลังจากที่เห็นเราเดินสับชุดว่ายน้ำไป ภาคภูมิใจในตัวหนูสินะ
คุณชาเก่งขอบคุณค่ะ
มองจากชัยภูมิยังเห็นค่ะ
นี่ถ้าแบบมีอะไรที่อยากให้ทำเนี่ยติอะไรได้มาหมดเลยนะแต่มันคงไม่ทันแล้วมันไม่กี่วัน รู้ไหมว่าทำไมถึงเดิน
อุ้ยชอบว่าแบบ
ชุดราตรีแล้วไม่ยิ้ม
วาเลนติน่าประทับร่างอะ
เราไม่เข้าใจชุด เหมือนเราเพิ่งได้ลองชุดเราก็เลยไม่เข้าใจชุดว่ามันจะต้องไป feel ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราได้เตรียมท่าอะไรไว้แล้วก็คือมันต้องหมุนแล้วก็เครียดมากว่ามันจะหมุนได้ไหมเวทีก็ลื่น ผ้าชุดก็เยอะแบบมันกังวลไปหมดอะไรอย่างเงี้ยโอ้
เรามีหลักฐานนะคะ
มันคืออะไรอ่ะ มันกังวลไปหมดเลย
พี่ชา
ก็เลยทำชุดราตรีออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พี่ชาเซฮายหน่อย
Hi
แค่นี้พอ ให้ดูเยอะไม่ได้
นั่นแหละค่ะมันก็เลยแบบมีความกังวลนิดๆหน่อยๆชุดราตรีก็เลยอาจจะทำได้ไม่ดี
กำลังเต้นในเสื้อค่ะ อยากกินบนที่นอน
แต่ชุดว่ายน้ำวันนี้รู้สึกแบบ ภูมิใจ
มันไม่มีเวลาแล้วว่าหนูอยากที่จะเอนตัวลงไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยไง จริงๆถ้าอาบน้ำบนที่นอนได้ก็จะทำ
ใหม่ถ้าขี้เกียจขนาดนั้นนะ ขอร้อง
แม่แปรงฟันให้หน่อยได้ไหม
ไม่จะบอกว่าช่วยอาบน้ำให้หน่อยได้ไหมลงไปแช่อ่างแล้วคือแบบลุกขึ้นมา
ไม่ถูกให้หน่อย
ลุกขึ้นมาเช็ดตัวให้หน่อย การเป็นนางงามมันไม่ได้ง่าย
เห็นหลุดไหมนะ
แล้วก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถ พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงหรอ
นี่สวยมากขอบคุณค่ะวันนี้มัน
น่าจะสัก8 โมงค่ะ มันคืออะไรอ่ะน่ารักจัง
คนโคราชค่ะ เป็นคนทุกที่เลยมีบ้านหลายหลังมาก
หลายคนเห็นแล้วแหละว่าแบบว่า
แต่ก็บ้านจนนะคะบ้านไม่ได้รวยนะคะ
นางงามหลายคนลื่นล้มกันเยอะมากแล้วนี่ก็เป็นห่วง เพื่อนๆเพราะว่าที่สำคัญของการเป็นนางงามคืออะไรคือการเดิน
กลับมากค่ะ
แล้วถ้าข้อเท้าพังข้อเท้าไม่ใช่ข้อเท้าพัง ข้อเท้าอักเสบข้อเท้าบวมข้อเท้าพลิกอะไรอย่างเงี้ยมั
บอกเลยว่าวันนี้ ถ้าพลาดคือพลาดถ้าได้คือได้ เพราะว่ามัน
นจบอ่ะมันจบเลยอ่ะ
เป็นวันชี้ชะตาเนาะ
เหมือนวันนี้ยายเพชรเข้าโรงพยาบาลเพราะว่ากล้ามเนื้อขาอ่อนแรงแล้วก็มีเครียดนะเราก็แบบโหเพื่อนจะเดินได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เลยตัดแบบ ความคาดหวังจากคนอื่น ตัดคำพูดคนอื่นที่บอกว่าห้ามให้หนูเดินยกไหล่
แต่มันสู้มันก็เลยแบบ
ตัดคำพูดแบบ
เหมือนตอนที่อยู่ภูเก็ต
ที่เขาแบบบอกว่าหนูต้องปรับตรงนั้นตรงนี้
แล้วข้อเท้าพลิกที่แม่ปอเปี๊ยะถ่ายคลิปอะนั่นแหละมันพลิกตรงนั้นใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่า
วันเนี้ยหนูคือตัวหนูเลย อยากให้หนูทำอันนั้นอยากให้หนูทำอันนี้ไม่หนูก็ทำแบบนี้เนี่ยคือตัวหนูแล้วหนูรู้สึกว่ามันทำออกมาได้ดี
มันอักเสบมันบวม พอบวมเสร็จเหมือนมันไม่ได้พักอะมันต้องใส่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยใส่เดินกระแทกกระแทกอะไรเงี้ย
บอสบอกว่า
ไม่ได้พักจน
เราอย่าเอาความคาดหวังของคนอื่นมาไว้ที่ตัวเรา
ไป ชุมพรต่อ
ถ้าเรา
คือเกือบ
คาดหวังแค่ตัวเราเอง
เดือนไม่ได้พักแล้วนี่คือเดือนหนึ่งอะเต็มๆมันมีอยู่แล้วที่แบบ
เราทำเพื่อตัวเอง มันจะดูตัวเล็กลงหนูเลยรู้สึกว่าจริง
มันอาจจะไม่ได้อักเสบแต่มันแค่บวมมันระบมเฉย
พอเราเอาแบบความคาดหวังของคนอื่นที่เขาอยากให้เราเป็นอย่างนั้นทำอย่าง
ๆได้ให้กำลังใจ
มันยิ่งทำให้เรากดดันแล้วสายตามัน
อุ๊ยดูตาดิ ชาวพลังใบให้กำลังใจกันอยู่แล้ว
ถ้าเราเป็นตัวเองอะความกดดันมันจะเหลือแค่นี้ หนูเป็นมิตรห้ามตินะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกหนูนะคะว่าต้องปรับตรงไหน <laughs> โคตรดื้อเลย มิตรห้ามติค่ะไม่แก้ว
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบแต่ไม่ได้อยากทราบ
ขอบคุณที่แจ้ง ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะคะ
<laughs> ล้อเล่น พี่ชารับพัสดุ
แค่ทุกวันนี้ฉันตีกับพี่เลี้ยงก็พอแล้วค่ะ
รับตลอดเวลา รับทุกวันอุ้ยเยอะมาก
พี่เลี้ยงบอกว่าเกียมยุมหัวเลยถ้าเกิดแบบ
ถ้ารักพี่อิงโอ้โห
ทำไม่ได้อย่างที่ซ้อมอ่ะ
คุณคะมันเยอะมากขอบคุณนะ
แต่ก็ไม่ได้ตรงตามที่ซ้อมหมดทุกอย่างแล้วมันก็ไปตาม feeling
จริงบนเวทีอะต่อให้เราซ้อมดีแค่ไหนอะถ้า feeling ตรงนั้นมันไม่ได้มันก็ทำไม่ออกอะ
อืมค่ะ
เหมือนตอนซ้อมไม่ได้กัดปากไม่ได้อะไรนะแต่พอตรงนั้นคือมัน สักหน่อยวะ
นี่ใครเอา
feel มันมา นี่น่าจะสะอาดแล้วนะ พี่ชารู้ป่ะขัดปากทำโอ้โหคนชุมพรเชียร์เต็มที่ขอบคุณนะคะไว้มีโอกาสไปชุมพรนะ คีน่าอะไรนะคีน่าสำลีอะไรนะ ตกมาจากสวรรค์เจ็บไหมไม่เจ็บ
หนูจะไม่เก็บอะไรนี้ไว้แน่นอน
สวยมากเลยอะ
ตะกะมาก
วันที่3ไปดูแดดดี้ไหม นัดกับพลังใบดีไหม เพราะว่าเหล่าพลังใบมันก็อยู่ที่นี่กันอยู่แล้วอะ
หนูเขา ทุกคนสังเกตไหมว่ามาดูไลฟ์หนูทีไรหนูจะกินตลอด
เอาใจคนเชียร์วันนี้เก่งมากขอบคุณนะ
ชอบทำอย่างนั้นเลยมาก
ขอบคุณมากเลย วันนี้ผมสวยมากคือแบบนี่ขนาดฉีด
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่โยนะคะ
นี่ฉีดข้างบน
แม่แข่งรอบคู่บุญของหนู แล้วก็ สำหรับชุดว่ายน้ำมันหนูก็แต่งเองนะหนูตัดเพิ่มกรีดตาเอง
hairpiece หลุดใช่มันหลุดมันไม่ใช่
ทำไฮไลท์อะไรเอ่ย
โชว์ไม่ใช่อะไรนะคือไม่ได้ตั้งใจ
เขียนหางตาเอ่ย
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจแล้วมันหลุดเองอะ
ผมหนูก็ ให้พี่ที่กองให้แม่ที่กองช่วย แม่แขก
กัดปากคือตาย
ทีมแม่แขกช่วยแล้วก็ มารีดผมเองมาแบบ
อุ้ย
เอาข้างหน้ามันเป็นแข็งๆใช่ไหมหนูก็มาทำเองตอน
โยโย่เหรอ
หน้าหนูก็ฟาดดีเพราะว่าตอนลงมาจาก
วันที่ 3 ไปไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าว่างไหมต้องไปขอบคุณสปอนเซอร์หรือเปล่า
มันวิดีโอตอนชุดราตรีอะรู้สึกว่าหน้าขาวมากมันไม่มีจุดส่วนเว้าอะไรเท่าไหร่อะ ก็เลยไม่ได้ละไม่ได้การละ
ผม
ไฟมันแรงขนาดนี้เราต้องแรงสู้ก็เลย
ดูผมดิ ดูผมดิ
เติมเลยเป็นแม่บุญเติม
วันนี้นางงามฉีดผิวยิ่งกว่า พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อะไรบอกว่าจะกิน2-3 ครั้ง
แต่มันก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดีนะที่ว่าวิกมันหลุดอะไรเงี้ยคนมันจะได้จำเพราะว่ารู้ปะเดินมาหลังเวทีทุกคนพูดหมดเลยว่าแบบ
ถ้าตกมันพอ
เมื่อกี้คืออะไรดึงผมตัวเองทำไมจิกวิกทำไมอะไรเงี้ยหนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ตั้งใจทำ
กินคือไลฟ์จริงเหมือนกับเปิดไลฟ์ถ้าจะกิน
มาหมุน ขอบคุณนะ
ทุกคนถึงหนูจะกินเก่งแค่ไหนอ่ะ
คีโมวอลเกลียดอ่ะทุกคนลืมนกกระจอกเทศวอลเป็นคีโมวอลกันหรอ
ผลหนูก็ดีนะ
วันที่30มาเชียร์ได้เลยมาเยอะๆนะ
หิวตาลาย
สีผิวคุณชาคือโดด นี่แหละค่ะคือข้อดีของการทานคอลลาเจนนะคะทุกคน นอนดึกจัง เพิ่งกลับมาถึงโรงแรมก็5 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ
หาบัตรให้หน่อยอยากเป็น member บัตรมันเท่าไหร่นะไปนอน
อุ้ยชอบวันนี้นะ ขอบคุณที่เป็นตัวแทนของคนชุมพรไม่ต้องขอบคุณเลยค่ะยินดีมาก เก็บวิกมายังเก็บแล้ว แนะนำคอลลาเจนที่ทานหน่อยโอ้เยอะมากตอนนี้มีหลายตัวมากก็จะมีของวิงไว้นะคะที่เป็นสปอนเซอร์ด้วยนี่คือดีอยู่แล้วนะคะของดีอยู่แล้วแล้วก็จะมีแบบ
เอากับพี่ชาลอตค่ะ
วิตามินของคุณหมอด้วยอาจจะเป็นพวกวิตามินบำรุงร่างกายบำรุงผิวบำรุงเม็ดสีผิวเพราะว่าเราเป็นคนมีปัญหาเรื่องฝ้ากระ แล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอก็เลยรับประทานให้แบบให้เม็ดสีมันสม่ำเสมอ แต่ถ้ากินแล้วไม่โทรมก็จะมีวิงไว้กับ อีกอันหนึ่งคืออะไรจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นแบบสูตรทดลองอะ ไม่ถามถึงคนอื่นนะขอบคุณนะคะพูดใต้ได้ไหมพูดได้แต่ว่ามันจะแบบ
หนูจะไม่เก็บไลฟ์วันนี้ไปแน่ไว้แน่นอน
เพจมิดแกนอะไรนะเพจมิดแกนตามหาเหรอ
ฟิลดูช่อง ASMR
แนะนำที่เช็ดเครื่องสำอางตอนนี้ใช้
คือแม่แอนยำกับพิซซ่า
ขโมยใหม่แก้วใช้ตัวนี้แล้วก็ติดใจจริง
ต้องซื้อให้ใหม่อ่ะ
ต้องซื้อให้เพราะว่าใช้ของน้องจนหมดจริงๆที่ห้องที่คอนโดก็มีนะแบบนี้แต่อันเล็ก
เนี่ยแม่พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่รอดูเลย
ทุกคนครับไม่ต้องนะคะเพราะจะกลับแล้ว <laughs> ทุกคน
จะมาเป็นโหลเลยทีเนี้ย
ขอนะหนูขอจริงๆแบบของมันเยอะมากหนูเอากลับไม่หมดทุกคนพักแป๊บหนึ่งพักก่อน
บอก top 10ค่ะ
หลงรักชลอด
บอกแม่ได้เข้าไปจับไหม
จะหากเป็นแฟนกันสัญญาใจว่ากินทุเรียนค่ะชอบกินทุเรียนมากแต่ว่าเอามาไม่ได้นะ
เดี๋ยวเที่ยงคืนต้องไปแล้วนะเพราะว่ามันมีกฎ
ทุกคนเอามาไม่ได้นะ
ของเขา
หน้าสดสวยหมายถึงตอนนี้ใช่ไหมถ้าตอนนี้คือใส่ฟิลเตอร์อยู่นะ
ห้ามไลฟ์ เพราะว่าเขาจะให้นางงามได้พักผ่อน
ใหม่แก้วนางน่ารักใช่นั่นนางก็นั่งพูดแล้วกินไปด้วยบนเตียง
แต่บางทีแบบคืน คนแบบ
ไม่ได้พี่ฟ้ารักแล้ว
ไลฟ์ใช่ไหมแบบตีหนึ่งตีสองยังไลฟ์อยู่
มันเป็นคำที่แบบว่าคนเอาไปใช้กันเยอะมาก
เขาก็กลัวนางงามแบบไม่มี energy ไม่ fresh ตอนเช้าเขาก็เลย
ถ้าชลอตตอบเมนเจอความอ้วนพูดแล้วนะ
ว่าไลฟ์ได้ถึงเที่ยงคืนนะ
ทำไมทุกคนน่ารักอย่างนี้ มีคนบอกว่าใหม่แก้วทำดีฝากชมด้วย
อืมขอบคุณค่ะ
ไปสามารถไปบอกน้องได้นะไปคุยกับน้องได้เลยน้องนอนอยู่ อุ้ยอีก3 นาทีชามีของเซอร์ไพรส์ข้างล่างอู้ เดี๋ยวลงไปค่ะ
ไม่มีที่จะไว้แล้วค่ะ ทุกวันนี้พี่ชาลอตขึ้นมาแบบสภาพอิดโรยมากเพราะแบกของมาเยอะ
เยอะมากนี่คือบางส่วนนะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าดอกไม้อ่ะ ขอโทษนะคะแต่ว่าดอกไม้คือแบบต้องทิ้งไปจริงๆนะคะแต่ว่าเก็บการ์ดไว้ทุกอันเลยนะเดี๋ยวให้ดู การ์ดที่เก็บไว้
แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ให้เก็บดอกไม้แห้งไว้ในห้องนะแม่มันไม่ดี
ใช่มีฟอร์มาลีน
อืม
นี่การ์ดที่แฟนคลับให้
แต่แบบกล้องพี่น่ารักมาก
ว้าย ว้าย อุ้ยดูสิเราเจอรูปอะไรโอ้เจ็บเอว
กิฟต์ออฟ
ดูสิเราเจอรูปอะไร เจอแล้ว
น่ารักสวัสดีค่ะ
นี่นะคะเป็นแบบการ์ดของทุกคนคือ เก็บไว้หมดเลย ตั้งแต่วันแรก
ถึงแม้ข้าวเหลือแต่กลับก่อนนะ
น่ารักมากนี่ เดี๋ยวจะไปใส่กล่องเป็นแบบกล่องความทรงจำนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ฉันต้องเก็บให้มันดีๆก่อน ฉันต้องหาอะไรมาใส่
ทุกคนหนูต้องไปแล้วอ่ะ
วันต้องไปแล้วอีก2 นาที ต้องไปแล้วต้องไปแล้วขอเก็บของก่อน
อวยพร
นี่
กำลัง
หนูไม่เคยทิ้งนะ
ทุกคนสามารถพูดผ่านไลน์ได้เลยค่ะ มันสามารถสื่อสารทาง
แต่ดอกไม้หนูต้องทิ้งจริงๆแต่หนูถ่ายรูปไว้หมดแล้วนะคะ
เทคโนโลยีได้ตอนนี้อวยพรเลยค่ะ แค่2 วันนะคะเราจะไปแล้ว
ชอบไม่ยิ้มเลย
7 8
Happy ไหมคะ พอใจไหมคะ
คุณต้องให้เข้า top 20
ได้รับน้องกระต่ายหรือยังกระต่ายตัวเป็นๆเหรอ
คุณได้เข้า top 20 ของเพจฉันด้วยนะ แล้วแน่นอนว่าฉันต้อง
ไม่นะอย่าห้ามซื้อนะ
ต้องจับแน่นอน ต้อง
เป็นไมเกรนเลยเห็นคอมเมนต์เมื่อกี้ว่าชาลอตไม่ยิ้มอะ
ปาดเข้าไป top 10เพื่อจับไมค์ให้ได้ ทุกคนก็รู้ดีว่าไม้ตายของหนูคือการจับไมค์นะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ช่วยดันหนูด้วยนะคะช่วยโหวตหนูด้วยนะคะ
ต้องไปแล้วนะคะอีก1 นาทีอาจจะมาอ่านคอมเมนต์ให้ครบเที่ยงคืน
ช่วยไลค์ช่วยแชร์รูปหนูด้วยนะคะว้าวแต่แล้วจะเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวฉันโดนหักคะแนนไปแล้ว
อุ้ยขอบคุณนะคะ ปูนปูนเหรอ เป็นรถไฟเหรอ มาหาเหรอ เธอยิ้มเยอะๆนะ รับทราบค่ะ อาบน้ำนอนได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้วทุกคน มันใกล้จะถึงเวลาแล้ว เที่ยงคืนแล้ว ยัง จะเที่ยงคืนแล้วโอ้ยเที่ยงคืนแล้วบ๊ายบายทุกคนจะดูหัก